สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะฮะสำหรับเบสเครื่องครัวบิ๊กคิทเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับ วันนี้พบกับแอดมินพี่แจ็คอีกแล้วนะแอดมินพี่แจ็ควันนี้ก็ออกมานอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นการ เดินระบบนะเขาเรียกว่าเดินระบบดูดควันภายใน ห้องครัวนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ใช่ร้านอาหารละตอนนี้จะเป็นบ้านเนาะบ้านที่ลูกค้าต้องการลูกค้าคอมเมนต์มาว่าต้องการ อยากได้ระบบดูดควันแบบร้านอาหาร แล้วก็อยากได้เตาที่ใช้ทำอาหารแบบร้านอาหารด้วยเช่นเดียวกันเนาะพี่แจ็คก็เลยจัดให้นะครับ ก็ทางเบสเครื่องครัวของเราก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะไม่ใช่ว่าเราจะจัดทำโดยเฉพาะร้านอาหารโดยเฉพาะ โรงแรมนะครับ ตอนนี้ถ้าเป็นบ้านคนเนาะเห็นไหมลูกค้าก็จะทำเกี่ยวกับกันเปื้อนนะทางพี่แจ็คก็จะมีการเปื้อนสแตนเลสทำกันเปื้อนสแตนเลสแบบนี้เหมือนกันนะครับ ปกติฝาผนังของทางบ้านลูกค้าเนี่ยเขาจะไม่เรียบเนาะพี่แจ็คก็จะทำให้มันเรียบกริบแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดตั้งระบบดูดควันแบบนี้ขึ้นไปแล้วก็เตาไทยนะฮะวันนี้พี่แจ็คจะมาส่งงานนะก็เลยว่าจะจุดโชว์สักหน่อย ก็ติดทุกหัวนะครับ แรงสะใจเนาะ สำหรับ ลูกค้าที่ต้องการผัดไฟแรงที่ต้องการใช้สเตนเลสเกรด304นะครับโดยที่ ไม่อยากได้ซ้ำแบบใครเนาะตัวนี้ผัดไฟแรงอย่างดีเลยนะผัดไฟแรงอย่างแรงเลยก็ได้นะครับ พี่แจ็คจะโชว์อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัว ดูดควัน ตัวนี้จะเป็นฝาชีสเตนเลสเกรด304นะครับ ยาวอยู่2เมตร5เซนเนาะก็จะมีจุดเขาเรียกว่าจุดดักน้ำมันนะครับข้อดีของตัวดักน้ำมันก็คือว่าจะไม่มีน้ำมันขึ้นไปยังตัวพัดลมเลยนะ จะไม่มีน้ำมันขึ้นไป จะเป็นรางแบบนี้ถอดล้างทำความสะอาดได้ง่าย ๆเลยนะครับก็แค่ ดึงออกมาแบบนี้นะครับเพื่อที่จะถอดล้างทำความสะอาดได้เนาะ แล้วก็จะมีไฟส่องสว่างให้2ดวงแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ น้ำมันของเขาก็เวลาถ้าเกิดมีน้ำมันก็จะชนตรงนี้แล้วไหลลงมายังกระบอกเก็บน้ำมันตรงนี้ แบบนี้นะครับก็จะเป็นกระบอกสแตนเลสที่พี่แจ็คทำไว้ให้เนาะ ครับ ดูดแรงมากนะตัวนี้จะเป็น blower ยี่ห้อกูเกอร์นะฮะ1แรงม้านะครับติดอยู่บนหลังคาเนาะเดี๋ยวผมจะให้ช่างกล้องขึ้นไปดูนะครับ ตามพี่แจ็คมาเลยครับ เดี๋ยวให้ช่างเดินขึ้นไปนะครับ เชียงใหม่นะ ก็สามารถทักเข้ามาหาทาง เบสเครื่องครัวของเราได้นะ ถ้าเกิดว่า เจอกับพี่แจ็คก็ยินดีให้บริการเนาะ นะครับ ลูกค้าท่านใดถ้าเกิดว่าสนใจนะฮะติดต่อเข้ามาที่ add ไลน์นะครับ 086-4298698 เนาะหรือว่า inbox ทักเข้ามานะครับ หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าดู YouTube แล้วเห็นคลิปนี้เนาะก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่แจ็คขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ